ภายในไม่กี่ชั่วโมง2 เมตร น้ำขึ้น2 เมตร ไอ้ที่นี่ถ้าทำไปทำมานะปุ้มเดียว น้ำ2 เมตรนะ ก็จะทำยังไง คนจะอยู่ที่ไหน ดังนั้นมันด่วนที่สุดทำคืนนี้เลย อันนี้ ก็ เสริมที่กล่าวเมื่อตะกี้ ทีนี้ถ้าใครมีความคิดอะไร ก็แจ้งมา จะได้ช่วยกันทำจะได้รับรู้กันพร้อมกัน ท่านรัฐมนตรี ต่างๆก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามาท่วมแล้วไม่เป็นไรจะช่วยทีหลัง เราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลัง ตอนนี้ ผู้ที่มาประชุมนี้ก็สนใจในเรื่องจะช่วยเดี๋ยวนี้ แล้วถ้าช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องช่วยทีหลัง ไม่ต้องเสียงบประมาณตั้งกี่หมื่นล้าน ใครจะไม่ขวัญเสีย เพราะว่าการช่วยของราชการนี่เขาก็รู้ว่า กว่าจะได้ช่วยอีกปี2 ปีไม่รู้ จะได้ ท่านรัฐมนตรีคลังบอกมีเงิน เอามาให้ เอาเงินมาให้มันกินไม่ได้ ต้องสร้างต้องซ่อมต้องทำอะไรกินเวลาเป็นเดือน ไม่ได้นึกถึงความเดือดร้อนของประชาชน ความเดือดร้อนของประชาชนนั้นนับเป็นล้านไม่ได้นับเป็นเงินไม่ได้